สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าถึงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด จงเปิดออก เหตุใดกันวิชาสวรรค์และโลกของข้าถึงได้ล้มเหลวกัน งี่เง่ายิ่งนักท่านอาจารย์เจ้าจะต้องรักษาสภาพจิตใจให้นิ่งเหมือนกับสายน้ำไม่ให้ได้รับผลกระทบจากกฎแห่งสวรรค์และโลกเข้าใจถึงความลึกลับของมันเจ้าลูกศิษย์เจ้าเข้าใจแล้วหรือยังลูกศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ แข็งแกร่งมาก ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวก็สามารถดับเปลวเพลิงสุริยันที่แท้จริงของข้าได้พยายามหลบให้ดีๆซะไม่เช่นนั้นหรอก็ชีวิตของเจ้าคงไม่ตายดีแน่ ล่ะเร็วยิ่งนัก คิดว่าข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายๆหรือยังไงกันมันไม่มีคำว่าแพ้อยู่ในพจนานุกรมของข้าหรอกนะข้าจะต้องรีบหาหลักธรรมแห่งสวรรค์และโลกให้พบและข้าจะสามารถเอาชนะมันได้นี่สินะการสื่อสารระหว่างสวรรค์และโลก คิดจะยอมพ่ายแพ้ตอนนี้ก็สายเกินไปเสียแล้ว แย่ละสิท่านอาจารย์กำลังตกอยู่ในอันตรายพี่ใหญ่ท่านต้องเชื่อใจท่านอาจารย์สิท่านอาจารย์น่ะมีเหตุผลที่ทำเช่นนั้นอยู่เป็นแน่ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านอาจารย์ข้าจะทำลายพวกนิกายคงไหวให้สิ้นซะข้าเข้าใจแล้วจากความเข้าใจธาตุทั้งสี่เวลาพื้นที่ชีวิตและวิญญาณล้วนแล้วเป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์และโลกเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ จากที่เราสู้กันมาจนถึงตอนนี้ในที่สุดข้าก็เข้าใจเสียที จะสำเร็จหรือเปล่านะ ถึงขนาดให้ข้าคนนี้ต้องใช้อุปกรณ์วิเศษได้เจ้าก็ได้ตายไปแล้วเหรอ แม้แต่อุปกรณ์วิเศษเหล่านี้ยังรู้สึกหวาดกลัว นาโนกเมืองซาโจหากคิดที่จะสังหารข้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้านั้นมีความสามารถมากพอหรือเปล่า เป็นไปได้ยังไงกัน นี่น่ะหรืออุปกรณ์วิเศษของเขาทรงพลังมากนัก แต่ว่าข้าก็ไม่ใช่พวกที่เจ้าจะมาจัดการได้โดยง่ายหรอกนะ การโจมตีพวกนี้เป็นแค่การโจมตีธรรมดาเมื่ออยู่ต่อหน้าข้า รูปแบบที่หกรูปร่างที่สามเกาะมิติ นี่มันน่าจะเป็นเคล็ดวิชาของผู้อาวุโสหงนี่นา เพียงแต่ว่ามันน่ะไม่สามารถที่จะหยุดข้าได้หรอกนะ รูปแบบที่หกรูปร่างที่หนึ่งเรือมังกร แล้วเจ้าคิดจะไปไหนกัน มันไม่ง่ายหรอกนะหกรูปแบบแห่งการเกิดและการตายการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์และโลกจงตื่นขึ้นค่ายกลนี้มันอะไรกันนะผู้อาวุโสได้โปรดช่วยข้าด้วย รูปแบบที่หกรูปร่างที่สามดาบแห่งคุณธรรม หากมีการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์และโลกของนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์ข้าเกรงว่าเจ้าคงจะต้องถูกข้าคนนี้จัดการแล้วจริงๆแหละ ข้าจะทำให้เจ้าได้สัมผัสกับพลังที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงเอง เพียงแค่ชั่วพริบตาเขาก็สามารถจัดการกับนิกายคงไหวได้ นิกายปาฏิหาริย์สวรรค์นั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก ต่อไปใครจะเป็นคนเข้ามาอีก นาโนเมืองซาโจ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจัดการพวกเจ้าแล้วล่ะ ได้โปรดช้าก่อน เหมยหวูหลางระดับวิญญาณจากราชวงศ์โจ ขันทีผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์โจ ขันทีเหมยหวูหลาง ไม่ทราบว่าขันทีเหมยมาทำอะไรกันที่นี่ ตระกูลเหมยของพวกเราได้รับคำสั่งจากองค์จักรพรรดิให้เตรียมของขวัญมาให้กับท่าน ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้นำนิกาย พวกเราได้มอบศิลาเหล็กไฟที่ถูกเผา หนึ่งพัน ก้อน ศิลาซีฮวง หนึ่งพัน ก้อน ศิลาหลู่ทรง หนึ่งพัน ก้อน ศิลาหลู่หนิง หนึ่งพัน ก้อน ศิลาเทพเจ้าน้ำแข็ง หนึ่งร้อย ก้อน และคริสตัลอย่างดี สิบ ก้อนให้กับท่าน นี่เขามอบสมบัติให้ข้าเป็นของขวัญงั้นสินะ องค์จักรพรรดิทรงทราบดีว่าท่านมีเรื่องบาดหมาง ท่านทรงไม่สบายพระทัยยิ่งนัก และทรงมีคำสั่งพิเศษให้ตระกูลของเราส่งใบหยกใบนี้เพื่อเป็นการขอโทษให้กับท่าน สมบัติระดับวิญญาณมงกุฎอสูรและเทพทองคำ แม้แต่อุปกรณ์ระดับวิญญาณก็ถูกส่งเข้ามาและราชวงศ์โจก็ต้องการสร้างพันธมิตรกับนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์งั้นสินะ ท่านพี่ท่านกำลังหมายถึงว่าต้าโจเริ่มแล้วสินะ นี่นะอาจจะเป็นโอกาสสำหรับพวกเราก็ได้ ท่านพี่ข้าจะสนับสนุนความคิดท่าน คิดจะรบกวนอะไรข้างั้นอีกสินะ ท่านผู้นำนิกาย เสียงของอย่างถงหุยนี่นาทารกวิญญาณของคงฉางได้รับความเสียหายอย่างหนักมาก และเขาน่าจะสูญเสียพูดวิญญาณเต๋าในชีวิตนี้ไปแล้ว ข้าคิดว่าเขาคงได้เรียนรู้บทเรียนของเขาแล้ว ทำไมเราไม่ปล่อยเขาไปล่ะ ท่านประมุขนิกายหลินท่านควรพอได้แล้วหยานหมิงเย่ที่เดินเข้าไปในโลกของลัทธิเต๋าในรุ่นก่อนๆนางมาที่นี่ได้ยังไงกันข้าขอแสดงความยินดีกับสหายหยานด้วยที่ได้รับการฟื้นชีวิตใหม่และการฝึกฝนของท่านก็ได้รับการพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นตอนแรกก็เหมยหมูหลานและตอนนี้ก็หยานหมิงเย่เป็นไปได้ไหมที่พวกเขามีความเกี่ยวข้องกันข้าอยากจะขอบคุณท่านผู้นำนิกายหลินสำหรับความช่วยเหลือของท่านในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหยานหมิงเย่ผู้นี้รู้สึกขอบคุณยิ่งนัก ลูกแก้ววิเศษกันหรือสมบัตินี้มีชื่อเรียกว่าลูกแก้วเพลิงสามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยให้กับอุปกรณ์วิเศษได้ถ้าหากว่าสหายเต๋าคิดเช่นนั้นหรอก็ข้าก็จะปล่อยสหายผางเจียไปพี่หยานศิษย์น้องผางไม่เจอกันเสียนานเลยท่านพี่ท่านคิดจะกลับไปที่ภูเขาป่ายหวินหรือไม่ท่านผู้นำนิกายและผู้อาวุโสต่างคิดถึงท่านมากหลังจากแสดงความยินดีกับท่านผู้นำนิกายหลินในครั้งนี้ข้าก็วางแผนว่าจะกลับไปดูนะข้ายินดีต้อนรับสหายผางมาเยี่ยมชมหุบเขายูจิงได้ตลอดเวลาเลยนะหลินเฟิงนั่นเจ้าคิดจะทำอะไรกันนะข้านั้นก็แค่จะส่งสหายเต๋าคงฉางไปให้สหายหยางได้ดูแลก็เท่านั้นท่านผู้นำนิกายหลินแล้วพวกท่านจะตามข้าไปด้วยหรือเปล่าล่ะแม้ว่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้างแต่พิธีเปิดประตูนี้ก็ยังคงจัดขึ้นตามกำหนดการเดิมข้าขอขอบคุณสำหรับความเมตตาของทุกท่าน ไปกันเถอะ พวกเราก็ไปกันบ้างเถอะอืมดูเหมือนว่าการไปที่นิกายปาฏิหาริย์สวรรค์เขาไม่ต้อนรับข้าข้าก็คงไม่จำเป็นที่ต้องไป นี่นะหรือสถานที่ที่ดีที่สุดของหุบเขานี่นะข้าคิดว่ามีเพียงดินแดนแห่งความสุขอันบริสุทธิ์ในวัดมหาอัศนีในอดีตและนิกายซูซานเท่านั้นที่จะมีสถานที่ที่ดีเช่นนี้ในวันที่แปดของเดือนห้าขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่มายังหุบเขายูจิงของข้าเพื่อเข้าร่วมในพิธีเปิดของนิกายปาฏิหาริย์สวรรค์
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะในตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับต้องได้สามตอนอีกแล้วแต่คิดว่าตอนต่อไปไม่ได้มีฉากสู้กันแล้วก็คงเป็นสองตอนต่อหนึ่งวันนะครับแต่เนื่องจากอันนี้มันมีฉากต่อสู้ด้วยมันก็เลยจะสั้นนิดนึงกลายเป็นสามตอนถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรากลับมาติดตามอีกทีส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ